พี่น้องเอ๋ย สุขีมั่นเสมอมันคือไหม ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ผู้มาจาเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดลัดดาซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย มาแล้วเด้อ เสียงเจื้อยแจ้วตามสายมาบอกแนวทางเฮงๆปังๆพ่อแม่พี่น้องแล้วค่ะพี่น้องคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดา Channel เด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้แอดลัดดามีแนวทางของเลขมงคลรยรเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดวาวาอาจารย์โกยบ้านไร่ เลขดังแม่พุ่มพวง ทะเบียนรถส่งน้องแตงโมเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แนวทางจากแอดลัดดาเนาะค่ะ ว่างวดนี้แอดซื้อตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของแอดกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดลัดดากันค่ะพี่น้องคะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ คำเตือนเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะพี่น้องบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะรับชมให้เพลิดเพลินหัวใจย้อนว่ามักตัวเลขค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งแนวทางของแอดกันค่ะพี่น้องมักก็ตามเด้อค่ะพี่น้องคะ แนวทางชุด3ตัวมีมาฝากเด้อค่ะงวดนี้1หางค่ะ427อันนี้แนวทางของแอดเนาะค่ะแล้วก็เลขธูปที่แอดจุดเนาะค่ะ156เอามาทวนให้เนาะค่ะพี่น้องคะ เลขที่แอดชอบเนาะค่ะถ้า0มาก็30 70 80เนาะค่ะ เดือนมิถุนาเนาะค่ะแอดสิตามเลขนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ47 48 49ตามจนฮอดวันที่ถ้างวดนี้บ่มาแอดก็สิตาม งวดวันที่16เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะแอดมั่นใจว่า4สิมาในเดือนมิถุนาทุกปีค่ะพี่น้องคะมักก็ตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางที่แอดนำมาฝากเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นลอตเตอรี่บางส่วนที่แอดดึงมาเนาะค่ะพี่น้องคะแอดสิดึงเลขธูป156พอดีบ่มีค่ะได้อันนี้ก็ดึงมาก่อนค่ะ449เนาะค่ะอีกใบหนึ่ง169แอดเห็นตัวเลขงามค่ะ619แล้วก็ทั้งหัวทั้งท้ายเนาะค่ะเป็นเลขที่งามแอดก็เลยดึงมาค่ะพี่น้องคะยังเหลือ 427เนาะค่ะยังบ่ทันได้มื้อวานนี้แอดออกไปหาบ่พ้อค่ะเดี๋ยวลองตามหากันต่อเนาะค่ะพี่น้องคะกะเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะพี่น้องคะไปต่อแนวทางท่านอื่นค่ะพี่น้องเฮามาต่อกันที่เลขมงคลของรัชกาลที่10เนาะค่ะพี่น้องคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จณวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพูเลขเครื่องบินพระที่นั่ง90410ค่ะเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันค่ะเฮามาเริ่มกันที่เลขเครื่องบินพระที่นั่งเนาะค่ะ10410 904เลขรถพระที่นั่งค่ะ92992ค่ะพี่น้องคะก็เป็นตัวเลขกระแสที่มาแรงพอสมควรค่ะกะมาชนกับเลขรอยลพระที่นั่งเพิ่นเนาะค่ะ92กะเป็นแท้แน่นอนค่ะพี่น้องคะผู้ใดมีลอตเตอรี่ติดมือไว้แอดกะขอแสดงความยินดีนำเนาะค่ะพี่น้องคะท่านผู้ใดบ่มีกะฟ้าวหาเด้อค่ะพี่น้องรับรองว่าเป็นเลขที่บ่รับแท้แน่นอนค่ะพี่น้องคะท้ายนี้แอดกะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่30ปีพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะค่ะพี่น้องคะเสียชีวิตเมื่อวันที่13มิถุนายน2535ค่ะอายุ30ถึง31ปีเนาะค่ะแนวทางค่ะ30 31 35 613 535ค่ะคันถึกอกถึกใจก็อย่าลืมแคปไว้ไปหาลอตเตอรี่กันเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมีหม่องส่งการบ้านกะส่งค่ะคันถึกใจเด้อพี่น้องเงินในกระเป๋าของเฮาค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แนวทางของน้องแตงโมเนาะค่ะพี่น้องคะ30ล้านของแม่เพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะค่ะ30ค่ะพี่น้องคะเลขนี้ก็ควรระวังเนาะค่ะเพราะเป็นข่าวที่ดังยังบ่ทันจบเนาะค่ะพี่น้องคะเลขเคลื่อนศพน้องแตงโมค่ะทะเบียนรถ3918วันที่24เนาะค่ะพี่น้องคะสามารถจับวินเองได้ตามใจชอบตามเงินในกระเป๋าของท่านผู้ชมเลยค่ะพี่น้องบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะก็ขอให้น้องแตงโมไปเป็นนางฟ้าเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเอ๋ยอย่าสิมาตั๋วข้อยกินแกงบอนให้คันปากอย่าสิมาฝากลมปากไว้แต่ใจเจ้าบ่นำซั้นแหล้วพี่น้องมาจวดตัวเลขกันต่อค่ะแนวทางนี้หวยออกวันพุธ1มิถุนายน2565ค่ะเด่นที่5และ4บนและล่าง915 925 945 15 25 45 04 14 34 และ 74 แค่แนวทางตามสูตรชอบก็จัดค่ะ กะทุกตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะมีโอกาสโผล่ที่กองสลากวันที่1มิถุนาทุกโตค่ะพี่น้องคะจนกว่าสิฮอดบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะพี่น้องกะสิรู้แล้วว่าเลขตัวใดชนะเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่บนให้เด่นที่7และ3ค่ะ17 37 67 97 31 32 36 33เน้นๆ4หาง37 67 87และ38ที่วงกลมสีแดงเนาะค่ะพี่น้องชุด3ตัว037 137 237ค่ะล่างให้เด่นที่7และ4 70 72 74 79 40 41 42 49เน้นๆ4หางค่ะ70 72 74และ49โดยอาจารย์โกยบ้านไร่1มิถุนาค่ะ เฮามาจวดตัวเลขกันต่อเนาะค่ะพี่น้องแนวทาง1เดือน6 65แนวทางบนค่ะวิ่งที่8ค่ะ981 81 18 961ค่ะล่างให้วิ่งที่2 16 61 13ค่ะพี่น้องเพิ่นให้เลขดับมานำเด้อค่ะพี่น้องห้าไม่มาทั้งบนและล่างเนาะค่ะพี่น้อง กะรับไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคันเป็นตัวเลขที่ตรงใจท่านผู้ชมค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันแนวทางนี้ค่ะเพิ่นเขียนว่ารวยแน่ถ้าไม่มีคนขอแบ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดวันที่1เดือน6 65รัฐบาลตำไทยค่ะ819 2ตัว58ขอให้รวยเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาปิดท้ายคลิปนี้กันที่แนวทางของแอดวาวาค่ะพี่น้อง3ตัวตรงๆค่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไปต่อกันงวดนี้ค่ะพี่น้องคะ1มิถุนาค่ะหลักร้อยชนที่7หลัก10ชนที่2หลักหน่วยชนที่5 725 25งวดวันที่1มิถุนา2565ค่ะพี่น้อง แอดก็อยากบอกว่า ติดไว้ในเด้อจัก5บาท10บาทเนาะค่ะคันมาก็พอได้ป่นปลาทูอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอบคุณพญามนม่วนเนาะค่ะพี่น้องคะตัวเลขในคลิปนี้จบแล้วค่ะพี่น้องคะแต่ใจเฮายังบ่จบเนาะค่ะเฮายังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะค่ะพี่น้องคะเช้านี้อย่าลืมยิ้มให้เจ้าของก่อนย่างออกจากบ้านเด้อค่ะพี่น้องเป็นพลังบวกที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องแล้วพบกับแอดใหม่สวัสดีค่ะ